อย่าลืมกดติดตามด้วยนะจ๊ะ <laughs> ององฉันอะ
ว่าไงเจ้านาย
ฉันอะเป็นเอ่อเป็นแม่บ้านมาตั้งนานแล้วอะฉันรู้สึกเบื่ออาชีพนี้แล้วอะ
อ้าวทำไมต้องเบื่อล่ะ
รู้ไหมว่าเงินเก็บอะ
เจ้านายก็
เงินเก็บอะมันน้อยน้อย
งั้นก็งั้นก็ไปหาอะไรทำดีกว่ามั้งเจ้านาย
ใช่ใช่ฉันรู้สึกเบื่อกับชีวิตนี้จริงๆเลย
เบื่อเลยเหรอเจ้านายทำไมอย่างนี้อ่ะฮะเจ้านายอ่ะ
ก็ฉันน่ะ เป็นคนที่แบบว่าทำความสะอาดบ้านที่แบบว่ากากมากเลยนะ
โอ้เหรอนี่ฝุ่นอยู่ตรงนี้เนี่ยทำไมไม่มาเนี่ยไม่มากวาดเลยอ่ะเจ้านายอ่ะเจ้านายไม่กวาด
ก็ขนแกนั่นแหละโอ้โหขนแก
เออ
ร่วงอ่ะ
ไม่รู้จักกวาดบ้านกวาดช่องเลยเจ้านายอ่ะ
เอาอย่างนี้ละกันไปหาพ่อก่อนละกันนะอืม
ไปจะได้ไปหากูก้า
ทำไมอ่ะ
ไปหาคูก้าไง
หรอ
ไปหาพี่คูก้าไปไปเจ้านายไป
ไปกันเถอะ
ไปเราไปกันเถอะ
ฉันรู้สึกว่าฉันเบื่อกับชีวิตนี้จริงๆเลยอ่ะไม่มีอะไรที่สนุกสนุกเลยอ่ะ
เจ้านายอย่าอุ้มแรง
ทำไมอ่ะ
เจ็บตัว
เอ้า อะไรกันน่า
เจ้านายเปิดเพลงฟังดิ
ไม่เอาไม่เปิด
เปิดเพลงฟังหน่อยเจ้านายอย่าเปิดเพลงฟังหน่อยดิโอ
มันจะถึงแล้วเนี่ยคุณ
้ย เอ้าถ้ามันใกล้ขนาดนี้เจ้านายทำไมพาขับรถมาเนี่ยทำไมไม่เดินมา
เอาจะได้ไปรับไปส่งไงจะได้แบบว่าไปเลยอ่ะ
เหรอ โอเคโอเคไปงั้นนะ
หุย
ไอ้กูก้าอยู่ไหนกูก้าเอ้ยกูก้าทำอะไรเนี่ยโอ้ย
อุ้ย เอาพ่อ
เฮ้ยกูก้าโคตรขยันเลยโอ้ยพ่อกำลังกวาดบ้านถูบ้านนะดิ
กำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็บ้านหนูอ่ะกวาดเคยกวาดเคยถูบ้างเนี่ยบ้านหนูอ่ะฮะ
เคยกวาดอะดิแต่ว่างูขนร่วงอะ
เหรอผมเอาเครื่องดูดฝุ่นไปดูดดิเครื่องดูดฝุ่นดิ
อืม ใช่ใช่ใช่ผมมาทำความสะอาดเมื่อวานแล้วแล้วผมก็ก็บังคับให้ผมมาทำความสะอาดอ่ะ
นี่อยู่บ้านอยู่บ้านกับเจ้านายนะไม่ได้ทำอะไรเลยคูก้าได้ทำเหรอฮะคูก้า
ใช่ใช่ใช่ฉันเบื่อชีวิตนี้จริงๆเลยมีอะไรทำไหมอ่ะ
ไปงั้นงั้นก็ไปไปหาอะไรทำไปลูกไปไปหาอะไรทำดีหนูก็คิดนะ
เออว่าแต่ว่าพอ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 เถอะเนี่ยพ่อจะเช็ดเท้าตัวเองแล้วนะเห็นไหม
อ่า <laughs> กวาดบ้านกวาดที่เดียวครับ
โอเค
<coughs> เออ
ไปเลิกได้แล้วครูก้าก็เลิกได้แล้ว โอ้ผมไม่อยากเลิกเลยครับเจ้าน้อยผมว่าเช็ดเช็ดจน
โอ้ เฮ้ยคูก้ามันเขาขยันเลยคูก้านี่เขาขยันเลยเว้ยเฮ้ยคูก้าเขาขยันเลยอะ
ดูดิเห็นไหม เออว่าแต่ว่าครูก้ามันน่ากลัวนะเอาเอาเหมือนเดิมดีกว่าไป ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว
ไปคูก้าเร็วไปเร็วไปยังไงลูกจะไปไหนไงลูกฮะ
พ่อ หนูอยากจะบอกพ่อหน่อยอะว่าวันนี้มีหนูอยากจะบอกว่าทำอาชีพใหม่บ้างอะ
เหรอทำอาชีพใหม่เหรอ
ใช่เป็นเป็นยามเป็นแม่บ้านเนี่ยเขาก็เหลือไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้พยาบาลอะตอนนี้โรงพยาบาลนั้นอะมันเจ๊งหมดแล้วเขากำลังสร้างใหม่อะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ โอ้ไอที่มีผีนะเหรอที่เราไปมีผีอะเหรอ
ใช
เฮ้ย่ที่เราไปกำจัดไอตัวที่มันเป็นไฟนะเหรอ
เขาเรียกว่าวิญญาณไฟ
เออวิญญาณไฟอะเหรอใช่ไหม
หนูอยากจะตอนนี้เขาไปผุดไปเกิดแล้ว
โอเคโอเคโอเคอ่ะไปทีนี้เราจะทำอะไรกันดีวันนี้
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราอ่ะจะทำมันนี่กัน เออว่าแต่ว่าหนูว่านะเราอ่ะเป็นพี่เลี้ยงเด็กกันไหม
ได้ได้ไป
อืมว่าแต่
เราต้องเอ๊ะมีใครจะมาฝากเลี้ยงบ้างไหมฮะเนาะวันนี้เนาะ
อืม นั่นน่ะสิ งั้นเอาอย่างงี้ละกันเดี๋ยวหนูตั้ง Facebook ก่อนนะ
อ่าโอเค
โอเคมาตั้ง Facebook กันดีกว่าเอา Facebook ชื่ออืม
ใบอุ๋ง
ไม่ใช่
ใบอุ๋งแล้วอ่ะ
พี่เลี้ยงเด็กใบอุ๋งชาแนล
อ๋อพี่เลี้ยงเด็กใบอุ๋ง Channel โอเค
อ่าตั้งเลย
ชุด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 
ตึ้ งอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพ่อเดี๋ยวเราเนี่ยขับรถไปกินข้าวกันดีกว่า
ไงบ้าง
ไปไปกินข้าวกันดีกว่า
ป่ะ
อุ๊ย
ไปกินข้าวอยู่เหรอต้องไปด้วยเหรอมันกินมาแล้วนะ
อุ๊ย อุ๊ยพ่อ
อะไรอ่ะ
เหมือนมีคนโทรมาหาหนูเลยอะ
เอ้าเหรออ่ารับโทรศัพท์ดิ
วิดีโอคอลมาด้วยสวัสดีค่ะ เออพี่เลี้ยงใบของ Channel ยินดีต้อนรับค่ะอ๋อคือฉันอยากจะบอกว่า คือว่า อะไรหรือเปล่าคะ คือฉันอยากจะบอกแกว่า ฉันน่ะอยากจะให้เลี้ยงหน่อยเลี้ยงคนหนึ่งแล้วก็เลี้ยงคนหนึ่งเลี้ยงไหมล่ะเลี้ยงค่ะเลี้ยงค่ะยินดีต้อนรับอยู่แล้วค่ะกำลังหาอาชีพมาอยู่เลยอ้อก็ขอให้เพียงดีก็กันนะวันนี้ฉันจะให้เงินเดือนแกละกันนะ เออว่าแต่ว่า คือหนูจะถามเลยค่ะว่าเงินเดือนเนี่ยมันเออว่าแต่เรื่องละว่าแต่ว่า ราคาเนี่ยมันเอ่อสามสิบแปดบาทนะคะอ๋อไม่เป็นไรจ้าฉันจ่ายได้เรียบแล้วเดี๋ยวฉันน่าจะให้พันกันเลยโอ้ พันเลยเหรอคะใช่แล้วให้เลี้ยงไหมล่ะเอาแม่ เอาค่ะเอาค่ะ อุ้ยเลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้ว ได้เลี้ยงแล้ว โอ้ยพ่อค่ะดูสิเนี่ยเขาอ่ะให้เงินมาหนึ่งพันแล้วโอนมาแล้
ครับ เอ้า เหรอเอ้ยเหรอค่าเลี้ยงเด็กอะไรลูก
ว ใช่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปรับกันที่คอนโด
โอ้ โอเค โอเคโอเคไปกัน เฮ้ยต้องเอาคูก้าไปด้วยเหรอแล้วเด็กจะนั่งไหนอ่ะ คูก้าอุ๋งอ่ะฮะแล้วเด็กจะนั่งไหน
เอาเหรอ อ๋อ อ๋อ รู้แล้วไปขโมยเอ้ยไม่ใช่
เอาไปส่งบ้านก่อนไหมอุ๋งอุ๋งอ่ะอุ๋งอุ๋งกับอุ๋งอุ๋งกับคูก้าเอาไปส่งบ้านก่อนเอาเหรอ
ไม่เอาคูก้ามันคิดดีนะ
อื มโอเคโอเค
จม ถ้ามันสมมติว่าจมูกอะมันดีมันจมูกมันดีมากเลยนะ
เอ้ยแต่มันขยันมากเลยอะ มันขยันเลยฮะ
อุ้ยคูก้าอุ้ยคูก้าคูก้าคูก้า
มัน มันเช็ดกระจกช่วยพ่อด้วยนะไหม
หรอ
เออ
เออ กระจกอะไรนั่นมันรูปภาพทำไมพ่อกับมันเดินช้าจริงๆเลย
รอด้วยดิรอด้วยรอด้วย
เออ เดี๋ยวเราไปรับอุ๋งอุ๋งก่อนอุ๋งอุ๋ง อุ๋งอุ๋งนี่เดินช้าเป็นคนสุดท้ายตลอดเลยนะ
อุ้งอุ้งมันไม่เดินตามเลย <laughs> อุ้งอะ
อ่ะ แกนี่เดินช้าจริงๆเลย
มาเร็วกูก้าเร็วมาเร็วมาเร็วกูก้าวิ่ง
ฉันรู้แล้วว่าจะเอายังไง
ว้าวมันจะเร็วไปนะเจ้านายไม่เอาแล้วเสียวอ่ะ
ระวังรถชนด้วยนะคุกา
ว้าย
เรารีบมาฉันจะดูรถให้โอเค
เจ้านายอย่าวิ่งได้ไหมจะอ้วก เจ้านายอย่าวิ่งได้ไหมจะอ้วกอ่ะจะอ้วกอ่ะอืม
เอานะ นั่งอยู่นี้แล้วกันนะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปขโมยรถ
เราเอาคูก้าไว้บ้านกันแล้วนะลูกนะ ต้องต้องไปรับเด็กทั้งสองคนน่ะแล้วเด็กจะนั่งไหนอ่ะ
อ๋อ ไม่อ่ะอุ๋งอุ๋งอ่ะมันคิดดีครูกามันก็คิดดีกว่าเราอีกนะ
เออ เนี่ยมันก็ตามกันอยู่เนี่ยมันมันมันไม่มาที่เห็นมาช้าเหลือเกินเนี่ยเออ
พอพออย่าเธอขอร้อง ในชีวิตจริงนะกินอย่างเดียวอืม อืมไปหาดีกว่ามีอะไรไหมนะ นี่ไงเจอแล้วแล้วรถตู
เจอแล้วเหรอไห้นอ๋อเอารถตู้ไปเลยเหรอโอ้โห
เอารถตู้ไปเลยแล้วก็คุยกับเขาดีๆพูดดีๆกับเขาเออนี่นะแล้วก็กดคุยอึ๊บเออนี่ได้แล้ว
ทักก่อนทักก่อนทัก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  เออคุณจะเช่ารถผมเหรอครับผม
ใช่ค่ะประมาณหมื่นบาทนี่ค่ะเงินออนไปเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
อ๋อ อ๋อ อะไรเนี่ยทำไมสปอร์ตอย่างนี้รับเลี้ยงเด็กหนึ่งพันแต่เช่ารถหนึ่งหมื่นเหรอโอ้สุดยอดอ่ะ
มาแล้วค่ะคุณพ่อ
อย่าลืมเอามาคืนด้วยนะครับ
อ๋อ ฉันซื้อเลยค่ะ
โอ้ยซื้อเลยโอ้เลี้ยงเด็กหนึ่งพันนั่นเหรอคะเลี้ยงเด็กวันละพันซื้อรถ <laughs> รถตู้เลยเหรอลูก
ก็มันรวยนี่คะ
โอ้ยโอ้สุดยอดอ่ะไปไปไปอ่า
ช่วยไม่ได้ อุ๊ยอุ๊ยขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ชนละ
ขับรถไม่ดีค่ะขอโทษค่ะ
ชนละ อ่าไปไปรับเด็กกัน
เห็นไหมเห็นไหมพ่อเห็นไหมยังเหลือที่นั่งอีกตั้งหลาย
อ่าโอเค
ที่นั่งดูสิแม
เฮ้ย เราเอารถคันนี้มาใช้ที่บ้านดีกว่า ดีไหม
นั่นน่ะสิเราซื้อมาแล้วนะ
เออเราเอาเอารถของพ่ออะเอารถของพ่ออะเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนเป็นรถคันนี้เลย
แล้วหนูว่าให้เขาเรียบร้อยแล้วอะ
อืม
เขาอยู่เขาอยู่ที่คอนโด
เนาะ อ่าได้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 เอาเอารถคันนี้เอารถคันนี้ไว้ใช้เลยนะเราจะได้ไปไหนมาไหนด้วยกันเยอะๆไง
อืมว่าแต่ว่า ได้เลย ใช
ไปด้วยกัน่เยอะๆหลายคนไงได้ไหม
ได้ดิ
เออโอเคไป
เออว่าแต่ว่า อ๋อคอนโดนั่นไปเร็ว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 เร็ว
อ๋อ เห็นเจอยังอะลูก
หนูเจอแล้วเจอแล้ว
เจอยัง โอเค อ๋อนี่เหรอคอนโดเนี่ยเหรอ
ด้านหน้าคุณจะเห็นคอนโดอันใหญ่สลางสังเกิง
โอ้โหคนแสดงว่าคนเยอะมากนะเนี่ย
โอ้โห ว่าแต่ว่าเขาอยู่ชั้นไหน้เนี่ยขอโทรหาเขาก่อนสวัสดีค่ะอยู่ชั้นไหนแล้วคะสิบสี่ค่ะชั้นสุดเลย
โอ ฟ้า อ่าโทรหาดิ ให้ ให้เขาลงมาสิเราจะขึ้นไปได้ไงอ่ะมันขึ้นไปต้องแลกบัตรอีกนะให้เขาลงมาได้ไหม
ได้เหรอ
อืมเดี๋ยวพ่อรอนี่นะ
อ๋อได้เลยโอเค
เออหนูไปรับคนเดียวพอมันไปหลายคนไอ้คูก้ามันก็ วิ่งเดินช้าเลยไอ้คูก้าเนี่ย
ไม่อุ้งเดินช้ากว่า
เออโอ้มันก็ช้า ไปหนูไปเถอะ
เอ้ย ขออนุญาตนะคะเชิญลงมาได้แล้วค่ะอ๋อได้เลยจ้า พี่ชาย
ว่าไงฮะอยู่ว่าไงนะพี่เหนือฮะ ว่าไงพี่สาวเอ้า
โอ้ยเมื่อไหร่คน
เป็นน้องนะ
เอาหรอ
เออ แล้วมันจะจะมาเรียกพี่ชายได้ไงอะ
ก็ฉันน่าอยากอะจะบอก
ฮะ พี่สาวอ่ะพี่สาวจะไปไหนเอาแล้วแม่อะพี่สาว
แม่พี่เลี้ยงเด็กเมื่อไหร่จะมาสักที
นั่นนะดีผมก็อยากไปหาเขาแล้วอ่ะดูสิ
เอ๋ยอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วจ้าอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว
ว่าเป็นยังไง งั้นลงไปเลยไป
ขออนุญาตนะคะเชิญลงมาได้แล้วค่ะ
โอ้ไปไปงั้นนะแม่ไป
นี่ไง ไปกันเถอะ
แม่ไปส่งไปส่งผมหน่อยครับแม่ไปส่งผมหน่อย
มันติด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 ดันดันดัน มาเร็วค่ะคุณแม่ทำไมคุณแม่เดินช้าจริงๆเลยเนี่ย
มาเลยค่ะ
โอเคไปเลยวู้ อ่ะ
มันก็คงจะสนุกน่าดูนะพี่สาวเนาะ
ใช่ฉันน่าอยากขับจักรยานมากเลย
เออเราไปปั่นจักรยานใช่ไหม
ใช่
เออเออเออ
อยากขับจักรยานแล้วอ่ะ แม่แม่แม่หนูอยากขับจักรยานอ๋อถ้าอยากขับจักรยานนะจ๊ะก็ต้องเด็กดีนะจ๊ะอ๋อ
ครับแม่
โอเคค่ะ
ครับแม่ครับ
น้องชายแกต้องอย่าเด้อนะ
ครับ
แกอยู่ที่หอโอ๊ยสวัสดีค่ะพี่เลี้ยงเด็กโอ้พี่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
พี่เลี้ยงเด็กน่ารักจังเลยอ่ะ
พี่สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
เชยใบเฟิร์นจ้าไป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 
พี่ใบเฟิร์น
มีหมามีแมวด้วยนะแต่ว่ามันไม่กัดหรอก
โอ้ย เหรอแล้วแล้วหมาชื่ออะไรอะครับพี่ใบเฟิร์น
มัน อ๋อเออคือคืออ๋อไม่รู้เหมือนกันจ้ะเดี๋ยว
หมาชื่ออะไรนะหมาหมาชื่ออะไรพี่ใบเฟิร์นมีหมาด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวไปรู้จักกันเดี๋ยวไปรู้จักกันพร้อม
โอเคครับโอเคครับพี่เฟิร์นโอเคครับ
พร้อมหน้าพร้อมตาโอเคไหมคะ โอเคไหมคะ
โอเคครับ
โอเคจ้า เออ มาเร็ว
แม่จ๋า แม่จ๋าเดี๋ยวผมมานะครับ
อ๋อโอเคจ้าบ๊ายบายนะจ๊ะ
ไปอยู่กับพ่อเลี้ยงไปอยู่กับพี่เลี้ยงก่อนนะ
บ๊ายบายจ้าเดี๋ยวมารับ
บ๊ายบายครับแม่
นั่นไงนั่นไง เฮ้ยเออนั่นนั่นเด็กแล้วครับพ่อกอด
โอ้อ้าวไหนอะเหล็กโอ้นี่เหรอ
นี่ไง
แล้วหนูหนูชื่ออะไรอะผมผมชื่อผมชื่อบัฟ ผมชื่อบัฟครับส่วนส่วนพี่ผมชื่อ
จินนี่ค่ะ
โอ้พี่จินนี่
ใช่
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับอ๋อได้เลย
ส่วนส่วนพี่เนี่ยชื่อว่าใบเฟิร์นนะจ๊ะส่วนคนนี้เนี่ยชื่อว่าพ่อ
พอกอดอืมพอกอดพอกอด
ใช่เป็นพ่อกอดและและแอนนี่ที่บอกว่าหมาเนี่ยมันชื่อว่า
หมา หมาชื่อคุก้า
และแอนนี่คืออุ๋งอุ๋ง
อ่าอย่าไปอย่าไปซนกับมันนะเดี๋ยวมันจะงับคอนะ
โอ้ยพ่อพ่ออย่าหยอกเด็กเซ่
ไป ไปไปไป
เอาลืมลืมลืม
ไปพี่จินนี่ไหนอะพี่จินนี่ขึ้นรถยัง
พี่จินนี่ขึ้นรถแล้ว
เราจะไปไหนกันครับ
โอ้โหเหลือแค่ที่นั่งขั้นเดียวเองเป็นไงบอกแล้ว
เราไปไหนกันครับ
แล้วแต่ว่าอยู่ไหนเนี่ยอ๋อ
เราไปไหนกันกันครับเนี่ย
โอ้โห องค์องอยู่ด้านหน้าเลยอ่ะ
เราไปไหนกันครับเนี่ย
นี่เดี๋ยวเราเนี่ยจะไป
พี่เฟิร์นไปไหนกันครับ
อืม เราว่านะเราจะไปสวนสนุกกัน
เอาโอเค
ไปสวนสนุกกันดีกว่า ไปกันแล้ว เฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว
ตกลงเราจะตกลงพี่เฟิร์นจะพาผมไปไหนอะครับ
วันนี้เนี่ยฉันจะพาแกเนี้ยไปที่สวนสนุก
ทำไมพี่เฟิร์นพูดอย่างนี้ครับพี่เฟิร์นพี่เฟิร์นเสียงเป็นอย่างนี้นะครับ
วันนี้จาน่าอยากจะให้แกมีความสุข
โอ้ยแล้วแกได้ไงอะครับเป็นพี่เลี้ยงเด็กพูดไม่พอเลยนะครับ
เอา อ่ะ
พี่เฟิร์นต้องพูดพอๆสิครับ
หมายถึงว่าพูดกับอุงอุงเนี่ยอุงอุงดื้อกว่า มาเร็วไปเร็วไปเร็ว
ว้าว อ้าว น้องเฟิร์น น้องเฟิร์นไปหาน้องเลยดิไหนไปเรียกน้องมา
ไปแล้ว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 
ไปแล้วพี่พี่จินนี่อยู่ไหนพี่จินนี่อะพี่จินนี่
พี่
พี่จินนี่มาเร็วจินนี่โอ้ยเร็วเร็วดิโอ้ยช้าพี่จินนี่เว้ย
พี่จินพี่จินนี่อยู่นี่แล้ว
โคตรช้าเลย
เอาละค่ะเดี๋ยวค่อยมาต่อ อี พี หน้านะคะใครอยากรู้อีกนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะผม
ใช่นะครับเพราะว่าวันนี้เรามาถึงสวนสนุกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมันสิบสองนาทีแล้ว
โอเค ต่อกัน อี พี หน้านะครั
บ๊ายบา
บบ๊ายบา ย
ย